ผมคิดว่าประชาชนทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยควรจะมีโอกาสได้เข้าถึงการแพทย์ฉุกเฉิน
IDEMS เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับการให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินเหมือนโฉมใหม่ มันมีความท้าทายอะไรของการพัฒนาระบบเพื่อให้ไปถึงเป้านี้ไหมคะ คำว่าทั่วถึงและเท่าเทียมหมายถึงประชาชนคนไทยอย่างเดียวไหมคะ
เราไม่มีระดับการให้บริการไม่มี วี ไอ พี ไม่มี วี วี ไอ พี
วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์เอกนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังของการพัฒนาแพลตฟอร์ม IDEMS ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งเทลเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักกับสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ที่จะไว้โทรเวลามีเหตุฉุกเฉิน ทีนี้ค่ะ ได้ข่าวมาว่าตอนนี้มีการพัฒนาตัวแพลตฟอร์ม IDEMS เพื่อที่จะมายกระดับการให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ อันนี้อาจารย์ช่วยเล่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของแพลตฟอร์มนี้ได้ไหมคะ
ครับเราต้องการให้ มีเครื่องมือสักอย่างหนึ่งนะครับมาทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและผู้ป่วยฉุกเฉินโดยเฉพาะเครื่องมือที่ต้องตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันเรื่องของตัวเทคโนโลยีเรื่องของวิธีการที่จะเข้าถึงการแพทย์ฉุกเฉินโดยผ่านแพลตฟอร์มที่ประชาชนคุ้นเคยผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นเครื่องมือที่สนับสนุนการปฏิบัติงานได้อย่างแท้จริง
ซึ่งหมายความว่าอนาคตเนี่ยประชาชนจะไม่ใช่แค่โทร หนึ่งหกหกเก้า แล้วแต่ว่าจะสามารถใช้แพลตฟอร์มอื่นๆได้เช่นโซเชียลมีเดีย
ครับก็เป็น Omni Channel ทั้งออนไลน์ที่เราคุ้นเคยกันนะครับพวกโซเชียลมีเดียต่างๆหรือว่าแอปพลิเคชันที่เรามีอยู่บนมือถือหรือแม้กระทั่ง Voice ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับการส่ง text การส่งวิดีโอต่างๆเนี่ยก็สามารถแจ้งได้หมดเลยเพราะนั้นผมเลยใช้คำว่า Omni Channel ไม่ได้ใช้ Voice อย่างเดียวแล้วนะครับก็ทำให้ง่ายต่อการแจ้งบางทีเป็นชาวต่างชาติก็แจ้งได้ผู้พิการหรือว่าที่ไม่สะดวกที่จะใช้เราก็ทำในสิ่งเหล่านั้นรองรับให้เกิดการแจ้งได้ทุกรูปแบบอันนี้คือความสำคัญเพราะว่าทุกคนต้องมีสิทธิ์เข้าถึงการบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินครับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ยจริงๆเรามีอายุมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป้าหมายของการจัดตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินของประเทศไทยนะครับวิสัยทัศน์ของ ท่านเลขาธิการท่านปัจจุบันเนี่ยท่าน เรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเนี่ยครับเป็นคุณหมอด้วยแล้วก็เป็นทหารด้วยนะครับแล้วก็เป็นคุณครูด้วยสมชื่อท่านนะครับอัจฉริยะท่านมองภาพรวมประเทศในเชิงการแพทย์ฉุกเฉินได้อย่างครบถ้วนโดยอาศัยประสบการณ์จากอดีตตั้งแต่ก่อตั้งปัจจุบันรวมถึงมองอนาคตนะครับว่าการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยจะ เป็นหน่วยงานที่เรียกว่าเป็นองค์กรสพชองค์กรแห่งการช่วยชีวิตหรือว่า อี เอ็ม เอส for Life Saving ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจการเปลี่ยนแปลงของสังคมการเปลี่ยนแปลงทางด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศสิ่งเหล่านี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีผลกระทบโดยตรงกับประชาชนที่อยู่ภายในประเทศนั้นๆหรือผู้ที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยผลกระทบเหล่านี้เองเนี่ย สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติก็มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเพื่อให้รองรับการทำงานที่คล่องตัวขึ้น เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้รับบริการหรือว่าประชาชนหรือผู้ป่วยฉุกเฉิน เราเรียกว่าเป็น Digital Transformation นะครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าในอดีตเนี่ยเราใช้เครื่องมือที่มันมีความเก่งในอดีตนะครับเรามีระบบ ITEMS ใช้ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินมาตั้งแต่ปี ห้าสิบสอง ถึงปีประมาณ หกสิบห้า ระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่ผู้ปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินทั้งหมดเนี่ยบันทึกข้อมูลตั้งแต่การรับแจ้งนำข้อมูลต่างๆเอามาใช้ในการเบิกค่าชดเชยการปฏิบัติการนะครับก็เป็นหน้าที่หลักของ ITEMS ข้อมูลที่เก็บเก็บไว้ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีประโยชน์
ค่ะ
ทำให้สามารถเอามาใช้วิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่เราทำมาแต่อดีตแล้วก็ที่เป็นอยู่ณตอนนี้เองเนี่ยสถิติต่างๆนี่มันบ่งบอกถึงอะไรเราก็ใช้คอนเซปต์เรื่องของ Big Data เอามาทำให้เกิดระดับที่เป็น predictive นะครับยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของการทำ Digital Transformation คือคำว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ย Industry สี่จุดศูนย์ Thailand สี่ มันมาตอนช่วงนั้นมันมานะครับเพิ่งมาถึงสพชว่าเราก็น่าจะเป็น
ค่ะ
Items สี่จุดศูนย์ เพื่อให้มันอัปเกรดขึ้นก็คือเปลี่ยนจาก On-Prem ไปเป็น On Cloud นะครับ
หมายความว่าพอมีระบบตัวนี้มาแล้วเนี่ยจะทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินได้ดียิ่งขึ้นอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านเลขาท่านวางวิชั่นเอาไว้ก็คือมีคำว่าเท่าเทียมแล้วก็ทั่วถึงคำว่าเท่าเทียมและทั่วถึงเนี่ยในสพชเองมีหลายมิติเวลาเราสร้างหรือว่าผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ต้องให้ครอบคลุมเท่าเทียมทั่วถึงนะครับเพราะนั้น IDEMS จะต้องตอบโจทย์ว่าทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยต้องสามารถเข้าถึงบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้โดยผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลตัวนี้
ทีนี้อาจารย์คะคำว่าทั่วถึงและเท่าเทียมอะค่ะอันนี้หมายถึงประชาชนคนไทยอย่างเดียวไหมคะ
ตอบสนองหลายมิติครับทั่วถึงและเท่าเทียมเนี่ยหนึ่งประชาชนและผู้ป่วยฉุกเฉินทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยหมายความว่าใครก็ตามที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยอยู่แล้วก็คือประชาชนไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจริงๆต้องบอกว่าประเทศไทยเรามีประชากรหกสิบเจ็ดล้านคนบวกนักท่องเที่ยวอีกประมาณผมว่าสี่สิบล้านต่อปีทำให้ปริมาณประชากรเนี่ยมันเยอะมากนะครับเพราะนั้นใครก็ตามที่ผมบอกว่าอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยก็สามารถจะรับบริการได้การแพทย์ฉุกเฉินได้หมดเลยครับไม่ได้อยู่ที่ชาติพันธุ์ไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องเป็นคนไทยใครก็ได้ครับที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยมีสิทธิ์เข้าถึงบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินได้
อาจารย์คะทีเนี้ยถ้าดูแล้วเนี่ยตัว IDEMS อะเรียกได้ว่าเป็นการยกระดับการให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินแบบแบบเหมือนโฉมใหม่พอสมควรมันมีความท้าทายอะไรของการพัฒนาระบบนี้เพื่อให้ไปถึงเป้านี้ไหมคะ
อย่างแรกเลยก็ย้อนกลับไปถึงความครอบคลุมทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับผมคิดว่าประชาชนทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยควรจะมีโอกาสได้เข้าถึงการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งเป็นบริการที่ฟรีสพช.ให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินมีการให้บริการสามช่องทางด้วยกันทางบกจะคุ้นเคยดีก็คือมีรถฉุกเฉินไปช่วยพร้อมกับผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินที่เข้าไปช่วยผู้ป่วยผู้ป่วยฉุกเฉินในจุดเกิดเหตุให้รอดปลอดภัยทางน้ำทางทะเล เราร่วมมือกับหน่วยงานที่มีสรรพกำลังทางด้านของยานพาหนะก็คือเรือทุกรูปแบบในการเข้าไปช่วยเหลือยังจุดต่างๆเกาะทะเลหรือว่าพื้นที่ห่างไกลเราก็จะร่วมมือให้เกิดการช่วยเหลือทางน้ำอย่างที่สามนะครับทางอากาศยานอันนี้สำคัญมากนะครับเรียนคุณพาเทลง่ายๆแบบนี้นะครับว่าถ้าทางบกเนี่ยเราเสียค่าน้ำมันถูกไหมครับ
ค่ะ
ทางเรือก็เป็นค่าน้ำมัน แต่ทางอากาศยานเนี่ยเวลาเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นทีเนี่ยไม่ใช่งบประมาณเล็กๆนะครับอันนี้เองครับเป็นความที่สปช.เนี่ยอยากให้ประชาชนทุกคนในประเทศไทยเราไม่มีระดับในการให้บริการนะครับหมายความว่าไม่มี วี ไอ พี ไม่มี วี วี ไอ พี แต่ว่าใครก็ได้ที่เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตที่ต้องการความช่วยเหลือที่รวดเร็วลดระยะเวลาในการเดินทางรักษานำส่งเนี่ยใช้ทางอากาศยานจะเร็วมากไปถึงที่หมายรักษานำส่งได้อย่างรวดเร็ว มันมีอีกประเด็นหนึ่งครับที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเรามีการวิเคราะห์ประเด็นที่เป็นปัญหาตั้งแต่อดีตถึงถึงปัจจุบันก็คือการเข้าถึงผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตในระยะเวลาแปดนาทีเนี่ยมันมีอัตราลดลงลดลงลดลงทุกปีเลย
หมาย หมายความว่ายังไงคะอาจารย์
หมายความว่าเวลาเกิดผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตที่ต้องการให้หน่วยแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเข้าไปรับให้บริการภายในแปดนาทีเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะมีสถิติสักหนึ่งร้อยแต่ปัจจุบันเนี่ยมันลดลงลดลงลดลงสาเหตุที่มันลดเพราะว่าสภาพภูมิประเทศสภาพการจราจรหรือว่าอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปหมดแล้วมันไม่ได้สะดวกมันไม่ได้คล่องตัวเหมือนเมื่อก่อนการเข้าถึงผู้ป่วยฉุกเฉิน จะยากมากสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าถึงแปดทีได้คือตัวเทคโนโลยีถ้าเรายิ่งรู้เร็วว่าเขาอยู่ตรงไหนการจัดการในเรื่องของระยะทางความครอบคลุมของหน่วยแพทย์ได้เร็วขนาดไหนผู้ป่วยแปดทีจะมีโอกาสมากขึ้นเพราะนั้นเรามีความมุ่งหวังว่าตัว IDEMS เนี่ยจะทำให้การเข้าถึงภายในแปดนาทีเนี่ยมีอัตราที่สูงขึ้นอันนี้ผมมั่นใจ
ทีนี้อยากให้อาจารย์ลองเล่าเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังแพลตฟอร์มนี้ค่ะ มีอะไรบ้าง
เราเริ่มจาก back end ก่อนเนาะ back end นะครับสำคัญที่สุดก็คือตัวโครงสร้างพื้นฐานที่เป็น Cloud นะครับมี Cloud Platform พวก as a Service ต่างๆที่มันอยู่บน Cloud เรื่องของ Security ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเป็น Foundation ของระบบเลยถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยระบบเกิดยากแล้วมันจะไม่สามารถจะ Scale ไม่สามารถที่จะรองรับปริมาณที่มันจะเยอะขึ้นในอนาคตส่วนที่สองเราเรียกว่าเป็นระบบ Master Data คือเป็น อี เอ็ม เอส Master Data
Master Data คือรูปแบบเป็นลักษณะเป็นยังไงคะ
เมื่อก่อนข้อมูลการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยจะมีหลายๆเรื่องใช้คำนี้ก็แล้วกันเรายังไม่มีคำว่า Data Set เรายังไม่มีคำว่า Data Standard เรายังไม่มีคำว่า Data Governance เรามีแต่คำว่าข้อมูลปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉิน
หมายถึงข้อมูลทุกอย่างส่งรถการรับแจ้งเหตุการเบิกจ่ายอะไรทุกอย่างถือว่าเป็น Data ตรงนี้ทั้งหมดเลยถูกไหม
ใช่ครับคือ Data ถ้าเกิดแบ่งง่ายๆกว่านั้นอีกมันจะแบ่งเป็นสองส่วนครับคือ Data ที่เรียกว่าเป็นข้อมูลทรัพยากรก็คือมีผู้ปฏิบัติงานมีหน่วยปฏิบัติการมีรถปฏิบัติการนะครับ อะไรพวกนี้เราเรียกว่าทรัพยากรที่ใช้ในการทำงานกับข้อมูลอีกส่วนนึงเรียกว่าเป็นข้อมูลผลของการปฏิบัติงาน สถิติต่างๆ
อืม
เช่นโทรมากี่ครั้งออกปฏิบัติงานด้วยระดับหน่วยแพทย์แบบไหน
ค่ะ
ออกไปกี่ครั้งต่อปีช่วยเหลือแล้วเป็นยังไงอาการเป็นยังไง สถิติทาง medical พวกนี้ถูกจัดเก็บเอาไว้ทั้งหมดเลย เราเรียกเป็น Data คำว่า Master Data ก็คือเรากำลังจะมีทะเบียนข้อมูลหลักด้านการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติของประเทศ นั่นหมายความว่าเป็นทะเบียนข้อมูลชุดเดียวเลยเหมือนทะเบียนราษฎร์ที่ทุกคนเนี่ยเชื่อถือได้ เพราะนั้นทะเบียนหลักด้านการแพทย์ฉุกเฉินเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็มีเรื่องของ Security มีชั้นความลับ มีความครอบคลุมถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ Cyber Security ต่างๆ ก็จะรวบรวมอยู่ในตัวทะเบียนข้อมูลหลักตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลหลักตรงนี้นั่นหมายความว่าความน่าเชื่อถือการนำไปใช้เนี่ยก็จะเกิดประโยชน์สูงสุด นี่คือ สอง ส่วนแรกที่เป็น back end นะครับ ระบบในการนำข้อมูลเข้าเนี่ยเราเรียกว่า Data Approved System นะครับ เป็น ดี เอ เอส เพื่อรองรับการที่เราจะเอาข้อมูลเข้าระบบ ข้อมูลที่จะเข้าไปเก็บในฐานข้อมูลหลัก หรือทะเบียนข้อมูลหลักเนี่ยต้องบอกว่าต้องผ่าน สอง กระบวนการ กระบวนการทางกฎหมายที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ยต้องทำกระบวนการเหล่านี้เอาไว้ แต่กระบวนการเหล่านี้มันถูกดีไซน์เข้าไปอยู่ใน journey ของตัวระบบแล้ว คือเมื่อก่อนใช้การทำแบบ manual
ก็คือคีย์เข้า
หนักกว่าคีย์เข้าอีกครับ พิมพ์ พิมพ์แล้วก็ใส่ Excel หมายถึงว่าเขียนเป็นกระดาษก่อน
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ค่อยมาพิมพ์ใส่ Excel แล้วก็ไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยในภาษาสมัยใหม่ก็คือเรากำลังทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ กันนะครับ เอา ยู เอ็กซ์ ที่เป็นประสบการณ์ของคนที่ปฏิบัติงานนะครับ คนที่ผู้รับบริการเอามาอยู่ในระบบนะครับ แล้วก็สร้างเป็นตัว ยู ไอ ออกมา ให้มัน friendly ให้มันฟิตเข้ากับคนใช้นะครับ
ค่ะ
พอเราออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เสร็จเนี่ยนะครับ ระบบต่างๆนี้มันก็ ไม่ต่างอะไรจาก manual เพราะว่ามันเป็นระบบที่ถูกยกประสบการณ์มา แต่ว่าอยู่ในรูปของดิจิทัลเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
เมื่อ Back End มี Cloud ทะเบียนข้อมูลหลักนี้เองจะถูกดึงไปใช้ใน service ที่เป็น Front End เวลาประชาชนโทรเข้ามาเนี่ย เมื่อก่อนนี้ voice only แล้วคนรับจะต้องจินตนาการเองครับว่าเขาเป็นยังไงเขาอาการเป็นคือใช้สัมภาษณ์กว่าจะรู้เรื่องกันเนี่ยว่าเจ็บป่วยยังไง หรือว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้ใช้เวลานาน แล้วคนป่วยเขาก็รอไปเถอะเกิด gap ตัวนี้ขึ้น เพราะนั้นการรับแจ้งในปัจจุบันนี้มันก็จะมีภาษาทางด้านเทคโนโลยีก็คือว่า Channel พวก Touch Point ต่างๆ ที่ประชาชนเขาจะวิ่งเข้ามาสู่บริการเนี่ย มันจะให้เป็นคอนเซปต์ที่เป็น Omni Channel ทุกแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นทุกเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย มันควรที่จะสามารถส่ง การขอความช่วยเหลือเข้ามาที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้ เข้ามาที่หน่วยปฏิบัติการที่รับแจ้งได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นแพลตฟอร์มหมอพร้อมที่มี Account ที่ประชาชนใช้เยอะมากเป็นหลายสิบล้าน ประชาชนสามารถโทรแจ้ง หนึ่งหกเก้า ผ่านหมอพร้อมได้ สามารถโทร ผ่านโครงข่ายตัวเอง แล้วก็ส่งเข้ามาที่ศูนย์รับแจ้งสั่งการของเราได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะนั้นประชาชนเนี่ยเขาไม่ต้องเปลี่ยนประสบการณ์อะไร เพียงแต่ผู้ให้บริการสร้างทางเข้าการให้บริการเอาไว้บนโครงข่ายตัวเอง ดีกว่านั้นอีก นั่นก็คือประชาชนทุกคนมีประสบการณ์เรื่องของ Delivery Platform ก็คือเวลาเราแจ้งไปแล้วจะมีการ tracking มีการส่งกลับมาว่าจะถึงเมื่อไหร่ ใครจะมาช่วยเราอะไรยังไง เพราะนั้นสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินจะทำคอนเซปต์นั้น นั่นหมายความว่าสามารถ tracking ได้
หมายความว่าแจ้งได้หลายช่องทาง
ใช่ครับ
มีให้ tracking ด้วยว่าตอนนี้รถถึงไหนแล้วสถานะผู้ป่วยเป็นยังไงจะถึงปลายทางเมื่อไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
ใช่ครับก็
สุดยอดมาก
IDEMS จะเป็นแนวทางการแจ้งแบบนั้นเลย มันมีชื่อระบบด้วยนะครับคุณพาเทลเป็น Notification Information System หรือ เอ็น ไอ เอส นะครับ IDEMS เนี่ยก็จะมีระบบรับแจ้ง เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้การรับโทรศัพท์ แล้วก็บันทึกลงกระดาษ แล้วก็ไปคีย์ลง item เดิม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการรับแจ้งมันเป็นดิจิตอลหมดแล้ว คือมันจะ record ตั้งแต่การรับแจ้ง การสนทนา การโอนสาย การประเมิน การสั่งการทุกอย่างจะบันทึกลงไปในระบบเรียบร้อยหมดแล้ว ระบบตัวนี้เองเนี่ยมันจะครอบคลุมตั้งแต่การรับแจ้งเข้ามา ประเมินแล้วก็ส่งข้อมูล แล้วก็สั่งการเพื่อให้ออกไปช่วย แต่ว่าตัว อาร์ เอ็น ไอ เอส มันจะผูกกับ สอง ระบบอยู่ ระบบแรกเราเรียกเป็นระบบที่เป็นแกนกลางของตัว IDEMS เราเรียกว่าเป็น อี เอ็ม เอส Portal ตัวนี้เองเนี่ยใช้ในการบันทึกข้อมูลอัตโนมัติเข้าไป ใช้ในการประสานงานกับแพทย์อำนวยการ ใช้ในการสั่งการ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยออกไปเพื่อจ่ายค่าชดเชยปฏิบัติการด้วย คือทำทีเดียวได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ผูกเข้ากับระบบ จี ไอ เอส แผนที่ นั่นหมายความว่าเราโทรแล้วแจ้งเข้ามาแล้วส่ง location เข้ามาเนี่ย location มันจะไปปรากฏที่แผนที่ ซึ่งบนแผนที่นั้นจะมีหน่วยปฏิบัติการที่รออยู่แล้ว standby อยู่แล้ว แล้วมีสถานพยาบาลที่รออยู่แล้ว คนที่รับเนี่ยเขาสามารถประเมินจาก จี ไอ เอส ได้เลยว่าจุดเกิดเหตุกับหน่วยแพทย์ที่เหมาะสมจะไปช่วยอยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยคือตรงไหน แล้วก็สถานพยาบาลที่ไปส่งตรงไหน เพราะนั้นมันจะคำนวณ route ออกมาทั้งหมด แล้วก็ออกมาเป็น Package Data เพื่อส่งไปให้หน่วยบริการแพทย์ทำงาน ส่งไปให้สถานพยาบาลปลายทาง ส่งไปกับแพทย์อำนวยการ เพราะนั้นทุกคนเนี่ยจะพร้อมช่วยเหลือแบบบูรณาการ
เท่ากับว่าอย่างนี้ผู้ปฏิบัติงานก็จะเห็นข้อมูลออนไลน์เรียลไทม์ทั้งระบบตั้งแต่ตอนที่รับแจ้งเหตุไปจนถึงส่งผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลเลย
ใช่ครับ ข้อมูลก็จะเป็นหลักที่เรียกว่าเป็น data driven เราทำงานบนพื้นฐานของการขับเคลื่อนด้วยข้อมูล มีการส่งข้อมูลตั้งแต่การรับแจ้งเลย ไปจนถึงการส่งผู้ป่วยไปถึงสถานพยาบาล ระบบอีกระบบหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างในก็คือเราเรียกเป็นระบบแพทย์ทางไกล เวลาที่เรารักษาผู้ป่วยที่จุดเกิดเหตุ เราก็จะมีการเชื่อมโยงกับแพทย์ที่ปรึกษา ณ ตรงนั้นเลย แล้วก็เชื่อมโยงไปที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ เวลานำส่งรถพยาบาลหรือว่า ambulance เนี่ยก็จะส่งสัญญาณชีพต่างๆเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์รับแจ้งสั่งการส่งไปที่สถานพยาบาลแล้วก็แพทย์อำนวยการทุกคนจะเห็นสภาพของผู้ป่วย และก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำใช่ครับ
ก็คือประเมินตั้งแต่ถึงหน้าเหตุการณ์เลย
เราเรียกว่าเป็น อี ที โอ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอไปถึงสถานพยาบาลเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาผู้ป่วยในสถานพยาบาล แล้วก็อาจจะ discharge หรือว่าอาจจะ refer ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เป็น in hospital แล้วก็จะหมดภารกิจของเราในที่เป็น pre hospital นะครับ เรียกว่าทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตแล้วก็ปลอดภัยตั้งแต่เกิดเหตุเลยครับ ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล อันนี้ภารกิจหลักของสพฉเลย ระบบส่วนท้ายสุดเนี่ยเราเรียกเป็นระบบการจ่ายค่าชดเชย ข้อมูลการปฏิบัติการที่ผมได้เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันจะไปสรุปเป็นบิล ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะต้องเอาข้อมูลมาสรุปมาตรวจมันจะยากมากซับซ้อนมากแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับสรุปข้อมูลทั้งหมดออกมาเป็นบิล แล้วก็เอานำไปจ่ายค่าชดเชยให้กับผู้ที่ออกปฏิบัติการมันจะง่ายมากนะครับข้อมูลทั้งหมดที่บอกว่าเป็นข้อมูลการปฏิบัติงานสถิติต่างๆเนี่ยมันก็จะวิ่งไปที่ตัวแดชบอร์ดถ้าเกิดหลายๆท่านที่เคยเห็นตัวแดชบอร์ดสรุปสถิติตัวสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเองเนี่ยก็จะทำตัวนั้นออกมา
ค่ะ
เพื่อให้คนที่ต้องการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์เนี่ยครับก็เป็นแดชบอร์ดสำหรับการทำ Data Exchange ตัวนี้ด้วยนะครับ
หลังจากตัว IDEMS เสร็จเรียบร้อยแล้วในช่วงท้ายปี หกแปด อาจารย์คาดว่าจะเกิด Impact อย่างไรกับคนไทยบ้างคะ
Impact ที่สำคัญผมคิดว่าประชาชนเขาก็จะมีช่องทางที่หลากหลายขึ้น เขาไม่ได้ใช้ voice toll อย่างเดียว เขาสามารถใช้โซเชียลมีเดียแจ้งได้ ใช้โครงข่ายที่อยู่บนมือเขาเนี่ยแจ้งได้ คือแจ้งง่ายขึ้น สถิติเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราสรุปผลการโทรหนึ่งหกเก้าปีละ สิบ ล้าน call เนี่ย เหมือนเยอะแล้วนะฮะ ลองมองภาพนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการแจ้งเป็นแบบ Omni Channel มันจะเพิ่มขึ้นอีกกี่เท่าตัว ลองนึกภาพง่ายๆ เราส่งของให้กันเราใช้ไปรษณีย์ช่องทางเดียว
ค่ะ
พอแพลตฟอร์มปัจจุบันเวลาจะส่งของให้กันเนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์มมากของจากที่เคยมาหาเราชิ้นเดียว เดี๋ยวนี้มันจะมาทุกช่องทางเลยนะครับ ลักษณะเดียวกันครับ ประชาชนจะเข้าถึงได้หลากหลาย เพราะนั้น Impact ที่พูดถึงเนี่ยผมว่ามากกว่า สิบ ล้านแน่ๆ อย่างนี้อย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองการช่วยเหลือในทุกๆ industry การช่วยเหลือด้านการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกมาก คือเมื่อก่อนเราจะเป็นเชิงรับ แต่ต่อไปมันจะกลายเป็นเชิงรุกแล้ว เพราะว่าประชาชนหรือผู้ป่วยฉุกเฉิน หรือว่าผู้ประกอบการหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เขาทราบว่า มีการให้บริการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน เขาก็จะต้องทำให้หน่วยงานหรือว่า industry มีเรื่องของการจัดการเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินเกิดขึ้น แล้วยิ่งรู้ว่าทางเข้าในการให้บริการเนี่ยมันง่าย ส่งผลให้การช่วยเหลือเนี่ยมีประสิทธิภาพรวดเร็ว เพราะว่ามันไปเชื่อมโยงถึงความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นของสุขภาพของประชาชน แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างตามมา เพราะนั้นพอเราเปิดกว้างในเรื่องของการเข้าถึงบริการ เรื่องความครอบคลุมเรื่องของ Impact มันก็จะเกิดขึ้นตามมา เรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยก็จะเยอะขึ้น เมื่อก่อนคน ซี พี อาร์ อาจจะไม่ได้มีการเปิดกว้าง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีตัว IDEMS ทุกคนจะรู้ว่าคนที่ ซี พี อาร์ เป็นทั้งประเทศอยู่ตรงไหนบ้าง
ซึ่งก็จะมีเรื่องของการวางแผนกำลังพลด้วยในอนาคตค่ะ
ใช่ครับคือตอนนี้ท่านเลขาธิการเนี่ยท่านวางตรงนี้ไปแล้ว เรื่องของทรัพยากรบุคคล มาตรฐานการปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉิน กฎหมายที่รองรับรวมถึงวิธีการต่างเนี่ยท่านเลขาท่านวางเรียกว่า beyond ไปแล้ว ก็ทำให้เกิดการช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ Impact ก็จะสูงขึ้น
ซึ่งเราก็ได้เห็นหน่วยงานภาครัฐที่เริ่มมีการทำ Digital Transformation แล้วอย่างสปชเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เทลมองว่าเราก็ได้ผลประโยชน์กับเรื่องนี้โดยตรงเนื่องจากว่าเราก็ในฐานะประชาชนคนไทยเนาะที่อาจจะมีการเข้าถึงการแพทย์ฉุกเฉินในอนาคตนะคะก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์เอกมากเลยค่ะที่ร่วมแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์ม IDEMS ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ